สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแนนอีกแล้วเนาะ วันนี้มาทำงาน แล้วที่ร้านต้องการเหรียญ แนนจะไปแลกพาไปแลกเหรียญนะว่าที่นี่เขาแลกเหรียญกันยังไง โอเค นี่ถึงธนาคารแล้ว มันก็จะเป็นตู้แบบนี้นะคะ มันก็จะมีให้เลือกเป็นเอ่อเป็นเขาเรียกอะไรธนบัตร หรือว่าเป็นเหรียญ เราจะมาแลกเหรียญ โอเค เราต้องการเหรียญร้อยประมาณหนึ่ง เขาเรียกอะไรอะหนึ่งก้อน <laughs> ประมาณสี่พันโครนาแล้วเราก็ต้องการเหรียญสิบสักสองอัน เพราะเหรียญสิบเราใช้เยอะ อ่า เราก็จะเห็นว่าทั้งหมดห้าพันโครนา ถ้าเราเลือกสิ่งที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว กดจ่าย แล้วก็เอาเงินใส่ทีละใบ ก็จะเห็นตรงนี้นะว่าเราต้องจ่ายทั้งหมด ห้าพัน จ่ายไปแล้ว หนึ่งพัน เหลือ สี่พัน ที่ต้องจ่าย อันสุดท้าย โอเค เราจ่ายครบหมดแล้ว เราต้องการใบเสร็จหรือเปล่า ไม่เอาหรอก แล้วมันก็จะออกมารูนี้ รอ มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวร่วงนะ โอเค นี่ก็ได้มาแล้วนะ ไอ้สีเขียวนี่คือเหรียญสิบ ประมาณห้าร้อยโครนา สีแดงคือเหรียญร้อย สี่พันโครนา โอเค ง่ายมาก